สราชังสเสนังสพันธุงนริน ตัง ปริตานุภาโวสทารคตุ ติ ปริตวานเมตังสเมตังภทัน ตัง อวิคิตาจิตาปริตังพันนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตะเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเน เคหวะทุมหิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาจลาตลวิสเม ยะคาคันทัพนัง คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนัน โต ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ขออนุญาตเรียนเชิญพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์
สัมพุท ธั สสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัม
มา
สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง
สรณัง
คัจฉามิสังฆังสรณ งคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัม
ปิธัมมัง
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสัง
ฆัง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ
ธัม
มังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเท อัตเวสัญจตวา
สัน
จะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา หัง
เต
สังธรรมันจะสังขันจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะตวาสัพเพ อุปัตตเว อเนกา อัน
ตราย
ยาภิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญา
สัน
จะจตุเวสติสหัสเกตัสสตสหัส
สา
นินามามิสิรสา หังเตสังธรรมัน
จะสัง
ขันจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวน
นันต
ตวาสัพเพ อุปัตตเว อเนกา อันตราย
ยา
ปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเต
อา
ทจัตตาริสสหัสเก วิสติสตสหัส
สานินามา
มิสิรสา หังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเร
นานามา
มิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัตตเว อเนกา
อัน
ตรายาปิวินาสันตุอเส สะโต นะโมอะระหะโตส สัมมาสัมพุทธัสสะมะ
เห
สิโนนะโม อุตตมธรรมาสสวากขาตัสเสวเต
นิตนะโม
มหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลเทติโนนะโม โอมัจยาราตาสรตนา
ตยา
สสาธุกังนะโม โอมกาติตาสตาสวัตตุตยาสปิ การาปภาเวนวิคาจันตุปัตตวานโมการานุภาเวน
สุวั
ทิโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมหิโหมิ
เต
ชวาภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา
จาตุ
มหาราชิกาเทวาสัตมโนสาเวสงจาตุมหาราชิกา
นัง
เทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเท
วา
สัทธมโนสาเวสงตาวติงสานังเทว นางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสงยามานังเทวานังสัท
ตัง
สุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสงตุสิ นางเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติ
เทวาสา
ธมโนสาเวสงนิมมานรตินางเทวานังสัทธังสุตวาปรัน มิตวสวัตติเทวาสัตตมโน
สา
เวสงปรเนมิตวสวัตตินางเทวานังสัต
ตัง
สุตวาพระมกายิกาเทวาสัตตมโน
สา
เวสงเอต มภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเน
มิกตา
เยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพราม นวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกน
วา
โลกัสมินติอเสวนาจะปาลานังปันดิตานันจะเสวนาปุญ
จา
จะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตม
มัง
ปฏิรูปเตสวาโสจะปุเพจะกตปุญ
จตา
อัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจัน
จเต
ปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวา
จา
เอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุณ
ตา
ราสสังฆโหอนากุลาจกามันตาเอตัมมัง ธมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกรรม
มา
นิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติภาปาม
มา
ชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุ
เอ
ตัมมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโต
สันตุติ
จกตัญญุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโส สตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจจาเอตัม
มัง
คลมุตตมัง จะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมัง
คารโม
ธมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรจัง
เขมัง
เอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะตโส
ติง
ติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกินจิเวตังอิทวาอุรังบาสัก
เก
สุวายังรัตนัง นะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทธ รัตนังปนยตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยัง
วิรา
คังอมตังปนยตังยทัจจคาสักยมุนีสมาหิโต
เต
นะตัมเมนะสมาธิกินติธรรมปิธรรมเม รัตนังปนยตัง นะสัจเจนะสุวัติโหตุยามโพธเสโตปริวันนเยสุติงสมาธิมานัน
ปริการ
ยมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธรรมปิธรรมเม รัตนังปเนตัง
นะสัจ
เจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเต
ทา
ทินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทิน นิมหาปลานิธรรมปิสังเข รัตนังปเนตังเอเตน เจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทะเล นะนิ
กา
มิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัตตา อมตัง
วิไกหราธา
มุทาเนพุติงพุนชมานาอิธรรมปิสังเก รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุ ทิโหตุขีนางปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิต
ตาย
ยติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณอิจันทานิ
ปัน
ติทิรายทายามปฏิโปอิธรรมปิสังเก
รัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุเมตตันจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริ
มา
นางอุทธังอโทจติริยันจะสัมปทัง
เวรัง
อสปัตตังติฐานจรังนิสินโน วาสยาโน วายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติง
อติตาย
ยะพรหมเมตังวิหารังอิสมาอุทิตินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเน
สัมปันโน
กาเมสุวินัยเคทางในหิทาตุขาปสายังปุณเรติ ติอัปปมาโนพุทโธ อัป
ปมา
โนธัมโม อัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวทิกาสตป
ติ
อุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเม รา
คา
กตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโม
ภะคะวะโต
นะโมสัตตานังสัม
มาสัมพุท
ทา นังอเป ทยานจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปตเวปภาโส
ตังตัง
นะมาสามิหริสวรรณังปตเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรัตติงเยปราม
นา
เวทคุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมา
ตุโพ
ทานังนะมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโส
ปริ
ตังกัตวาโมโรวาสม
กา
ปยิ ติสันติปักขาปัตตนาสันติปาทา วันจนามาตาปิตา กันตาชาตเวทปฏิกรรมสหสัจเจกเตไม มหาปัจจริโตสิกขีวัจเจสิโสรสกริสานิอุต
ตกัง
ปัตตวายถาสิกขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจ
จปา
ระมิ ติ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัม
ปัน
โนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม
สาร
ลติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจ ตังเวทิตาโพวินโย
เย
ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน
โน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาว
วกสังโฆ มีติปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุ
กลาเอ
สะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย อัญชเลกรณีโยอนุตตรังปุญ
ญา
โลกัสสตินัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเต
ชยมัง
พลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจ
วาเจ
นะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมส
รณัง
วรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมัง
ลัง
ยังกินจิรัตนังโลเก วิชติวิวิทังปุถุรัตนังพุทธสมังนาทิตัสมาโสติ
วันตุเตยัง
กินจิรัตนังโลเก วิชติวิวิทังปุถุรัตนังธรรมสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนัง
โลเก
เวชติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเต สิริทิติมติเตโชชยสิติม
เห
ติมหาคุณาปริมิต
ปุญญา
ทิกาลาสสัพ
ปัน
ตรายนิวารณสมา
ตาสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัม
พุทธัส
สิงสมหาปุริสลาคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัน
จนา
นุภาเวนะอัตตุตรสตมังคลานุภาเวนะจับ นรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ
ปาร
มิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมาตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะ
ธรรมา
นุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยาย
ยธรรม
มานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภา นันวโลกุตรธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกมัคคานุภาเวนะอัตถสมาปัตติยานุภาเวนะชลพิญญา
นุภา
เวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะปรยาณา
นุภา
เวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณา
มุทิตา
อุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนาตยสรณานุภาเวนะโตยหังสัพพโลกโสกุปัตตวทุกขโตมนาสุปาย
าสา
วินาสันตุสัพพะอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกัปปาโตย
หัง
สมิจจันตุทีคายุตาโตยหังโหตุสตวัสสจีเวน
สมัง
ทิโกโหตุสัพพทาอากาสปะปะตะวันภูมิคังคามหาสมุท
ธา
อารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ทุกขปัตตาจเนตุขา
พยาปัตตา
จเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตา
ตา
จะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพ
ปสัมป
ติสิทธิยาทานังททันตุสัจจายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาจันตุเทว
ตา
คตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัน
จยัง
พลังอรหันตานัน นราคังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทา
โส
ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ลาขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
วตุสัพ
พมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
สาธุ ซึ่งบัดนี้พระสงฆ์ท่านนั้นได้